คิงแจ๊บ สายเติมอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า วันนี้เราจะมาจัดเจ้าโกเคสซิให้กับ ไอ ดี ของ King แจ๊บกัน จะเกลือหรือไม่ ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า ใน ไอ ดี ของน้องแจ๊บนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวขอดูก่อนดีว่าแจ๊บมันเตรียมตั๋วดำไว้ผมทั้งหมดกี่ใบนะ เตรียมไว้ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเอ็ดใบน่าจะเอา part สองป่ะเดี๋ยวบอก part หนึ่งให้มันก่อนละกันผมชอบเกลือ part สองนะผมไม่ขอไปยุ่งกับ part สองแล้วกันแต่ถ้าแบบผลดวงดีอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับทุกคนนะมันมาขิงผมตอนเช้าดูมันมีการ์ด buff speed บวกแปดครับทุกคนคือแค่นี้มันก็ bug อยู่แล้วนะและแม่งยังเสียกมีการ์ด buff speed บวกแปดนะครับทุกคนแต่ที่สำคัญผมบอกเลยการ์ด buff ซุยริวแม่งสวยเกินไป <laughs> แจกใจโจมตีไปเลยสี่ช่องนะสวยเกินไปทุกคนและผมบอกแค่นี้แหละว่าถึงมันจะมี speed บวกแปดแต่มันก็ต้องตามหา speed สามแถวอยู่ดีมาดูกันทุกคนว่ามันจะโดนไปกี่เพชรผมบอกแค่นั้นแหละเออว่าบึมบัมซัมเบ้แน่นอนนะครับทุกคนนะแล้วก็รับชมคลิปต่อทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนและถ้าใครอยากดูรีวิว ไอ ดี ของ King Jet เต็มๆนะครับทุกคนคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมพาไปรีวิวแล้วก็หวดคนในเซิร์ฟห้าห้ากันให้หายคิดถึงนะเพราะแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวผมหวดไอ้นี่ก่อนเลยไอ้โมคุงเนี่ยตัวแรกเลยทุกคนเดี๋ยวผมหวดมาก่อนเลยโมคุงนะนี่โอ้โหสายลมแสงแดดโดนโมคุงแซงได้ไงเนี่ย ไม่ได้นะไอ้โมคุงนี่มันไม่มันไม่มีสิทธิ์แซงใครนะมันน่าจะอยู่แค่ top สิบเพราะอะไรโมคุงเนี่ยไม่น่าขึ้นมา top ห้านะ โอเคครับทุกคนนะมาเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยแล้วกันทุกคน เอาแค่ part หนึ่งก่อนอันนี้ผมขอแรกไปก่อนแล้วกัน ฟึบอืมผมขอ test ดวงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมตัวม่วง ฟึบเอาเลยเอาเลยเดียวโอ้ค่อยแล้วกันค่อยว่ากันแล้วกันทุกคนตรงนี้นะมาเนี่ยขอดูดิมีอะไรบ้างโอ้ยมีหินด้วยมีหินด้วยมีหินปีศาจด้วยนะแล้วก็ตรงนี้มีกล่องเลือกปะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้เลือก โซนิกไม่เกี่ยวกัน ไหนดูดิไม่มีกล่องเลือกนะครับทุกคนก็เพียวๆนะมีหินปีศาจหนึ่งเม็ดนะ ไอ ดี เราก็โดนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบใบ part หนึ่งนะด้วยมือของข้าวหอมพีเคเดี๋ยวผมจะ test ดวงของผมเอง ว่าจะตึงกว่าข้าวหอมพีเคไหม
อืม
มาดูกันทุกคนนะฟึบไปสิบใบแรก ไอ้แจ๊บบอก ถ้าถ้าถ้าเกลือไอ้แจ๊บเขาบอกว่าพี่ทำไมมึงไม่ให้พี่ข้าวหอมสุ่ม
จริง
<laughs> มึงทำไอดีกูเกลือมาหลายรอบแล้วไอ้แจ๊บบอก ไปผมใบที่ยี่สิบครับทุกคนฟึบเดี๋ยวถ้าถ้าสถานการณ์มันแย่ลงเดี๋ยวพี่ให้ข้าวหอมสุ่มแจ๊บ เองอย่าเพิ่งใจเสียเนาะโอ้โหยี่สิบใบ อย่าเพิ่งใจเย็นๆยี่สิบใบฟึบสามสิบใบ ยังไงยังไงเฮ้ยมูเมงไรเดอร์สี่ตัว อะไรเนี่ยสี่สิบใบ เฮ้ย rate up บูเมงมะเนี่ยเออจะสายต่อสู้มาแล้วไงมันเดี๋ยวมันเรียกโกเคสึมาแน่นอน เดี๋ยวมันเรียกโกเคสึมาแน่นอน เปิดที่สี่ ไปกดข้าม เปิดที่สี่เฮ้ยสีทองมาว่ะ มายังไว มายังไว แม่งเรียกโกเคสึมาชัวร์ร่างแรกไอเวน โอ้ยวันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นค่าไอเวนเอ้ย กูอยากได้ลูกแก้วโอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ ชอบโอ้โหไอแม่งดู tie-in กูอัดคลิปอยู่มึงมาไทยองค์ tie-in อะไรเฮ้ย แม่งเอาไปเอาไปเอาเอาไปหนึ่งดาวพอเอาไปหนึ่งดาวพอ หนึ่งดาวพอแม่ง มีการมาขัดตอนกวาดคลิปนะไอเวน ตี tie-in นะเปิดที่ห้าครับทุกคน โอ้โหโคกระเสื้อมาแล้วทุกคนเปิดที่หกอ่ะใช้กดหน่อยดิ ที่ว่าดวงพี่มัน
เนี่ยดูดูดู
มันมีโอกาสออกตรงนี้เปิดที่หกมันมีโอกาสออก ไม่หินกันลูกแก้ว เฮ้ยมีกระตุกนี่ เปิดที่เจ็ด ที่รัก
เออเดี๋ยวก็มาไม่ใช่ดู
ไม่หินกันลูกแก้ว
เอ๊ะ
ฟึบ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 
ใจเย็นเลย
เฮ้ยทอง เฮ้ยกูว่าแปลกๆกูก็ซื้อแปดดาว คือกูก็ซื้อไอ้แจ๊บมันน่าจะห้าดาวไปแล้วอ่ะทุกคนผมว่านะ แล้วคือมันจะมาเพิ่มทำไมอ่ะโอ้ชิบหายแล้ว เปิดที่แปดแจ๊บพี่เองพี่รับจบเองน้องเปิดที่แปด
มาแล้วนานด้วยปะ
โอ้ยไม่ใช่ลูกแก้วโอ
อ๋อจะลูก้แก้วเหรอ
ย แต่ลูกแก้วโอ้แม่งส่งการันตีจัดเลย โอ้ยตอนนี้เราขาดลูกแก้วหนึ่งหินหนึ่งครับทุกคนแต่หินไม่ได้การันตีตอนร้อยยี่สิบใบแล้วผมขอไม่ถึงร้อยแปดสิบใบแล้วกันทุกคนจริงๆตอนนี้ผมแปดสิบใบแล้วไปกระตุกนิดนึงโอ้โหเก้าสิบใบ กดข้ามไปเลยผมขอลุ้นตอนร้อยยี่สิบใบ อือหืออือหืออือหือ
เงียบมากอะ
โอ้ยหนึ่งร้อยใบ ร้อยสิบใบร้อยสิบใบไม่ใช่หนึ่งร้อยใบ ร้อยสิบปะผมขอออกไปดูก่อนร้อยสิบปะ เออน่าจะร้อยสิบปะ ไม่นับเหมือนกันเมื่อกี้ ร้อยสิบใบมา ร้อยยี่สิบใบถ้าลูกแก้วออกมาผมจะได้ part หนึ่งนะทุกคน มาผมจะได้ part หนึ่งนะ เออได้ part หนึ่งนะ มาไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสี สีสีอะไรสีอะไรเฮ้ยยังยังยังมันมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
ม่วง ยังยัง
ม่วงก็ไม่เป็นไรมีลุ้นมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่อย่าเพิ่งใจเสียเฮ้ยมีกระตุกนะ
ไหนตุกละมา
อ่า ร้อยสามสิบ ตอนนี้ขาดลูกแก้วอันเดียวเลยร้อยสามสิบก็ได้
อืม
อย่าเกินร้อยห้าสิบพอ โอ้โห
โอ้โห
ไอ้แจ๊บ
น่าจะเกินแล้วแหละ
อ้า
ตอนแรกว่าไม่
ไม่แจ๊บพี่รู้ไงว่าเองจะจัดยุงต่อไง
อ๋อ
พี่เลยแบบดองหินมาให้เองทำยุงพาสาบไปแจ๊บ
เออ
พี่รู้น้อง
ไปเรื่อยเนาะ
เออพี่รู้พี่รู้
<laughs>
โอ้ยอย่าจะด่ากูชัวร์โอ้โหมึงออกรัวๆโอ้ก็แค่ซื้อสามตัว บ้าไปแล้ว เนี่ยเกมมึงเอามึงสมควรหนึ่งดาวจริง จากใจ
เฮ้ย เราไปให้มันหนึ่งดาวแล้วเมื่อกี้
เออว่ะมีส่วนว่ะแม่งกดรัวๆเลยตรงเนี้ย กี่ใบแล้วเนี่ยร้อยแปดสิบแล้วป่ะ
ประมาณนั้น
โอ้โหเชี่ย ยังอีกสองเปิด โอ้โหเกินเกมเอามาก่อนลูกนึงมาเผื่อเขาทำ part ส่ง part สองเฮ้ย โอ้ไปเกียร์การันตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บจี๊ดกูแม่งหินแม่งมาหกก้อน กูจะรั่ว แจ๊บมันมีโกเคสึไอ เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมไปปลุกตื่นให้มันก่อนนะผมหาโกเคสึร่างแรกให้มันก่อนอยู่ไหนเอ้ยโกเคสึร่างแรกโกเคสึร่างแรกโกเคสึร่างแรกอยู่ไหนวะ ได้มาแปดดาวแล้วโกเคสึร่างแรกหายไปไหนวะ เฮ้ย ต่อใจเย็นต่อ หาโกเคสึร่างแรกไม่เจอทุกคน เอาเจอแล้วเจอแล้ว แปดดาวจริงๆทุกคนผมบอกเลย โอ้โหมันด่าผมแน่เลย พี่ขอแก้มือที่ไฟประกายแสงแล้วกันน้องชาย พี่บอกแค่นี้โกเคสึมันอาจจะไม่ใช่ลูกรักพี่แต่ไฟประกายแสงพี่ว่าพี่จัด part สองเองมาร้อยเก้าสิบใบแบบพี่แดนแค่นั้นแหละแจ๊บจริงได้แก้มือแน่น้องชาย ฟึบโกเคสึอะวันแรกผมทำพลังไปได้ประมาณสิบล้านนะครับทุกคนโกเคสึผมนะผมลองไปอ่านมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอดีแจ๊บเนี่ยมันจะทำพลังได้เท่าไหร่นะน่าจะน่าจะเยอะกว่าผมนะตอนนี้ก็สตาร์ทสี่ล้านหกนะครับทุกคน เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีช่องว่างหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีช่องว่างให้มันเลยอ่ะอืมต้องรีตัวหนึ่งอ่ะดิ เอารีตัวไหนดีอะ เอารีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้วะแจ๊บ เออเอาไอเด็กแล้วกันไอเด็กไม่น่าได้ใช้แล้วแหละรีเด็กไป ฟึบมาใส่โกเคสึมาพลังเพิ่มมาเท่าไหร่ มาดูกัน เอาโกเคสึเข้าทีมก่อนครับทุกคน เออเอาไว้แทน น่าจะแทน จี โฟร์ ว่ะ ถ้าส่งนี้นะเอาประมาณนี้ไหม นี่นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ เท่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 จัดทีมคล้ายๆเราเลยเท่ๆนะทุกคนประมาณนี้นะโกเคสึตอนนี้พลังที่หกล้านนะครับทุกคนอัพไป เดี๋ยวให้มันให้ให้น้องมาปั้นดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูดิว่าอัพขึ้นสี่ดาวได้ป่ะตรงนี้ฟึบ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  หนึ่งแสน ปั้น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 ไป เนี่ยแค่นี้ก็หกล้านนะครับทุกคน ผมว่ามันน่าจะน่าจะสิบกว่าล้านนะวันแรกของแจ๊บนะ สำหรับโกเกสึนะถ้ารีคงรีของมาอัพน่าจะสิบกว่าล้านนะครับผม อยากให้ดูนะ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนนะก็โคตรเกลือผมบอกเลยแต่น้องก็น่าจะจัด part สองต่อหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวไว้รอชมมันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับผมแล้วก็ขอโทษน้องแจ๊บด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ